ใช้ของจีนแดงป่ะเนี่ย คือเราเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ มันดูแบบ ปลอมๆอ่ะ ว่าและอีเนี่ยต้องใช้ของแบบของปลอมแน่เลยอะสู้ของเราก็ไม่ได้ unlimited สีทอง หนาก็หนาดูดิ บางก็เราก็แก๊กงั้นตกก็พังละมั้ง
อ้าว สวัสดีค่ะ เจอคุณครูอีฟอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงศิลปะนะคะ
อ้าว พวกเราสวัสดีคุณครู สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอะค่ะน้องข้าว ไม่มีแรงหรอ เอาใหม่
นักเรียน <laughs> ทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นชั่วโมงที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยมาทำความรู้จักเพื่อนๆกันหน่อยเนาะ
อืม
น้องเค้กนะคะ คนนี้
ชื่อเค้กนะ
คนนี้ น้องข้าว อาจจะเจอชั่วโมงที่แล้วไปแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้จักกันดีป่ะ น้องข้าวมา แนะนำตัวเพื่อนๆก่อน โอ้โห ชุดนี้แบบ ข้าว ทำไมวันนี้แต่งตัว <laughs> แบบนี้อะคะ
ก็ที่บ้านหนูน้ำท่วมค่ะครู
น้ำท่วมแล้วทำไมใส่ขายาวอะคะ <laughs>
ตื่นจากที่นอนหรือยังก่อน <laughs> ทำไมแต่งตัวเสลอจัง นึกว่าจะระดับเดียวกับเรา แล้วยังต้องมานั่งข้างเราอีกนะ จะอ้วกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นข้าวนะคะ ย้ายมาจากต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะ
มากับพ่อแม่ค่ะ
ขำอะไรเค้ก เค้กขำอะไรคะ ไม่ขำเพื่อนนะลูก
เปล่าค่ะ หนูแค่คิดเรื่องตลกในหัวค่ะ
อ๋อ โอเคไม่ขำนะ
แล้วก็ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพค่ะ ดีใจที่ได้เรียนที่นี่นะคะ
ค่ะ โอเคไปนั่งค่ะน้องข้าว
ว่าแล้วยินเนี่ยต้องมาจากบ้านนอกแน่เลย <laughs> ถึงว่านะ ได้กลิ่นแบบโคลนโคลนตามติดมาเลยอะ สวัสดีนะเพื่อนใหม่ <laughs> นี่เธอ เธอไปนั่งตรงนู้นได้ป้าคือแบบมันอึดอัดอะเออเธอมาใกล้เราทำไมอะมันอึดอัด ออกไปหน่อยได้ไหม ตรงนู้นอะเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย เหยียบไปเหยียบไป เออเหยียบไปเหยียบไปอีกไปอีก เออดีมาก เดี๋ยวเราเหยียบห่างๆเธอด้วย ติดอะไรวะ โอ้ย
อุ้ย ระวังโต๊ะค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะครูขา
อะไรกันเนี่ย ทำไมนั่งสห่างกันเลยเนี่ย
มันอึดอัดค่ะครูช่วงนี้มันก็โควิดด้วย ก็ต้องนั่งห่างไว้ก่อน นี่นี่เธอเธอกินอะไรมาหรือเปล่าเมื่อเช้าเนี้ยเราได้กลิ่นแบบโคลนๆหรือแบบของเหม็นเน่ามากเลยอะได้กินอะไรมาหรือเปล่าอะ
ก็เปล่านี่ เราก็กินข้าวต้มปกตินะ
หรออืม
ก่อนจะเข้าเนื้อหาแบบเข้มเข้มข้นนะคะ คุณครูก็มีกฎระเบียบเล็กน้อยนะคะ ที่ต้องแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนักเรียนก็ค่อนข้างที่จะติดโซเชียลหนักเลย ก็ยังไงนะคะ โทรศัพท์เนี่ยก็ปิดเสียงนะคะ ปิดแชท งดแชท งด call นะคะ ช่วงนี้สักพักหนึ่งได้ไหม ติ๊กตง ติ๊กตอกก็เดี๋ยวพักเที่ยงพักเบรกเมื่อไหร่เลิกเรียนค่อยเล่นกันเนาะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ
เข้าใจค่ะคุณครู เธอ นี่นี่โทรศัพท์ของรุ่นอะไรอะ
ทำไมหรอ
ทำไมมันดูก้องแก๊งจังอะใช้ของจีนแดงป่ะเนี่ย คือเราเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ มันดูแบบ ปลอมๆอะเอออืมอืมว่าและอีเนี่ยต้องใช้ของแบบของปลอมแน่เลยอะสู้ของเราก็ไม่ได้ unlimited สีทอง หนาก็หนาดูดิ บางก็เราก็แก๊กงั้นตกก็พังละมั้ง สี rose gold เครื่องเนี้ยก็เกือบสี่หมื่นกว่าบาทอะดีนะที่เราอะเก็บเงินซื้อเองอืมภูมิใจภูมิใจ
ทุกคนโอเคนะคะ ตั้งใจเรียนกันนิดนึงเนาะ ก็วันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบ ระบายสีนะคะ ฝึกระบายสีนะคะ เป็นแบบขั้นเบสิก แต่ว่าคุณครูเนี่ย ก็เอาเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะดังในตอนนี้นะคะ เป็นการ์ตูนแอนิเมะค่ะ ชื่อว่าอะไรเออไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราเล่นเกมกันนิดนึงนะคะ ใครอยากตอบบ้างคะ
ค่ะ หนูหนูหนู
หนูเหรอ อ้าว คนอยากตอบไม่ให้ตอบ
อ้าวทำไมคะอืม
ให้น้องข้าวเป็นคนตอบแล้วกันนะ อ่ะ ถ้าใครตอบได้นะคะ คุณครูบวกหนึ่งให้เลย น้องเค้กจะตอบนะแต่น้องเค้กน่าจะรู้แล้วแหละ ก็อยากจะถามน้องๆทางบ้านด้วยนะคะว่าสองตัวละครนี้ชื่ออะไร ใครเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ห้ามตอบผิดเด็ดขาดนะ และ
ถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริง ก็อย่าลืมเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ
อ่ะน้องข้าวตอบนิดนึงค่ะว่าเรื่องอะไร
อันนี้ หนูไม่รู้จักชื่อเรื่องอะค่ะ
ได้เป็นตัวเป็นชื่อตัวการ์ตูนก็ได้ค่ะ ดังมากเลยนะเนี่ยสองตัวเนี้ย
อ๋อ โนบิตะกับชิซุกะใช่ไหมคะ
เออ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 ไม่ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะตอบอีกไหม
โหข้างหลังเต็มเลยค่ะครู คนนู้นก็ยอมนะคะครูลองเรียกให้ตอบสิคะหนูว่าเขาน่าจะรู้นะ
อ่ะน้อง น้องเค้กตอบเลยค่ะ รู้ไหมคะ
ใจเอ็น อันนี้น้องสาวเจเอ็นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูเราเล่นค่ะครูใครเขาจะไม่รู้เรื่องเนี้ยมันคือเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยหนูดูวนมาสามรอบแล้วนะคะส่วนคนที่ไม่รู้เนี่ยไม่รู้มันไปอยู่ส่วนไหนของโลกมา ส่วนบ้านฉันนะนะติดทั้ง Netflix Apple ที วี ไหนจะมีแท็บเล็ตอีกกี่เครื่องก็ไม่รู้โน้ตบุ๊กคอมอีกมากมายให้ท่องวันนี้ก็ไม่หมดหรอกทุกวันนี้ไม่รู้จะใช้เครื่องไหนก่อนเลยมันเยอะไปหมดอะ
ก็วันนี้นะคะ คุณครูก็เอารูปภาพมาสองภาพนะคะ สองตัวละครนะ คุณครูเนี่ยจะคัดตัวแทนนักเรียนในห้องนี้นะคะ หนึ่งคนค่ะ ไปประกวดระดับเขตเนาะ ก็ถ้าใครระบายได้สวยกว่ากันก็คนนั้นก็เป็นตัวแทนไปละกันเนาะ
โหคุณครูคะจะให้หนูแข่งไปทำไมคะดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะได้ที่หนึ่งนักเรียนก็มีกันแค่อยู่สองคนแข่งยังไงอะยังไงหนูก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว ปะ ไม่เลือกเลยแกมันนี่ฉันเลือกก่อน
แกนี่นั่งบ่นมานานแล้วเนี่ย เห็นพูดคนเดียวอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนๆคะเรามาระบายสีกันนะคะตัวนี้ชื่อคาจิโดะทามาจิโร่ อีกครั้งนะคะคาจิโดะทามาจิโร่
คาคามาโดะไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
คามาโดะทันจิโร่ใช่ค่ะ
ส่วนของข้าวนะคะก็คือเนซึโกะค่ะ เค้กเจ็บปะ
ฮะ เจ็บอะไรอ่ะ
ผมหยิก
ขอบคุณนะ โอ้มันมาเหนือว่ะ นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าเขาอะคาบอะไรอยู่
อืม หน่อไม้ปะ
มั่วเขาคาบไส้กรอกจ้ะ
อุ้ยจริงเหรอ
พันสาหร่ายด้วยนะเว้ยดูดินี่ไส้อะไรไม่รู้เนี่ย
เออ น่าอร่อย
แต่ตรงนี้เป็นไส้กรอกแลบลิ้น
มัวแหละ
สามรอบแล้วนะเว้ยคิดว่าฉันจำไม่ได้เหรอโหไม่เคยดูสักรอบอย่ามาพูด
โห ระบายสวยจังเลยเค้ก
ก็แน่นอนอยู่แล้วอะ ทั้งเรียนอะนะ เราอะระบายสีสวยที่สุดแล้ว ก็ไม่อยากจะอวดหรอกนะอืมเข้าใจเข้าใจ เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะผลงานของหนู อันนี้ทันจิโร่ค่ะ
ส่วนอันนี้เนซึโกะค่ะ
โอ้โห นักเรียนสวยมากๆเลยค่ะ ภาพของน้องเค้กเนี่ยก็ไล่สีสวยมากๆเลย ส่วนภาพของน้องข้าวเนี่ยก็ดูมีมิติสวยงามมากๆเลย
แหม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 ทั้งสองคนนี้ระบายสีได้สวยงามมากๆเลย ระหว่างเค้กผู้อวดดีกับนักเรียนใหม่ข้าว ใครจะเป็นผู้ชนะการประกวดขึ้นอยู่กับการตัดสินของผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะ
มันยากนะแบบ
ไม่ใช่เธอทำให้